โรงเรียนบ้านเขาติง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตั้งอยู่ ตำบลลิพัง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง โดยให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านลิพัง สาขาบ้านเขาติง มีเขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ห้า ตำบลลิพัง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอัสลามี โนเบ๊ะ โรงเรียนบ้านเขาติง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยมีหนูน้อยมันนิเข้ามาร่วมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้จำนวน ห้า คน โรงเรียนบ้านเขาติง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน สิบเก้า คน และระดับประถมศึกษาจำนวน เก้าสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน ได้แก่ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษจำนวน หนึ่งคน ข้าราชการครูชำนาญการพิเศษจำนวน สองคน ข้าราชการครูชำนาญการจำนวน สามคน ข้าราชการครูจำนวน สองคน ครูอัตราจ้างจำนวน สองคน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่งคน และวิทยากรอิสลามจำนวน หนึ่งคน สีประจำโรงเรียน สีแดง หมายถึง ความเป็นผู้นำ ความกระฉับกระเฉง แข็งแรง ความตั้งใจจริง สีขาว หมายถึง แสงสว่าง ความใสซื่อ ความบริสุทธิ์ ความสมบูรณ์แบบ ความดีงาม อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเขาติง ยิ้มสวย ไหว้งาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเขาติง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล เป็นต้นแบบการจัดการเรียนรวม เด็กพิเศษและเด็กปกติ เรียนร่วมกันอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเขาติง เป็นโรงเรียนในโครงการต่างๆ ได้แก่ โรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนคุณธรรม และทางโรงเรียนยังได้ส่งเสริมกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือ ซึ่งทางโรงเรียนนำโดยครูสไลหมานได้ถ่ายคลิปวิดีโอ จนทางไทยรัฐทีวีขอนำคลิปวิดีโอดังกล่าวไปนำเสนอในรายการส่องคลิปเด็ด
น้องปหนึ่งคนนี้รับปริญญาเหรอเปล่าแต่น้องคนนี้นี่แกร่งแกร่งขนาดไหนลองดูหน่อยค่ะปหนึ่งคุณผู้ชมปหนึ่ง
กำลังแขนนี่สุดๆ
ใช่
ใช่
โอ้
นี่นี่เอาจริงยังไม่ถึงขั้นต้องไปเรียนลูกเสือนะยังไม่ได้ไปเข้าค่ายนะแต่ดูน้องคนนี้สิโอ้โห
เออ
การที่จะแบบห้อยตัวแล้วผ่านห่วงผ่านบ่วงเนี้ยดูสิโอ้โห
น้องคนเล่นยิมนาสติกดีไซน์กันนะเนี่ย
เออ
และอีกอย่างหนึ่งคุณที่ควรทำทำอะไรรู้ไหม
เออ
ไปออกรายการแบบโหดมันฮาอะไรแบบเนี้ยเออที่ก็มีฐานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ชนะแน่น้องเอ้ย
รายการแบบนี้ยังมีอยู่ไหมยุคนี้
มีไหม เฮ้ย
ยังมีมี
ถามแบบนี้หมายความว่าไง
ไม่ทีมงานบอกยังมีอยู่เออ
อ๋อ
น้ำแข็งถามนี่มีนัยยะว่ายังไงคืออยากให้น้องไปแข่ง
ไม่ไม่ ตาคือแบบโหดมันฮาเราดูสมัยไหนนะอย่างเงี้ยเออ
หรือไง เออ
นี่ค่ะเอาให้ดูค่ะน้องคนนี้นี่แข็งแกร่งจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วแล้วที่คุณครูเขาเอาสระมาอยู่ข้างล่างคืออย่างน้อยหล่นก็คือแบบหล่นในน้ำไงไม่ได้หล่นไปแบบที่พื้นแข็งๆใช่ไหมเพื่อนเพื่อนที่ตามหลังมาเนี่ยร่วงลงน้ำนะครูเจ้าของคลิปบอกว่าเด็กแต่ละคนน่ะต่างกันจริงๆ
อ๋อ
อืม
เนี่ยชาวเน็ตบอกว่าคนแรกคือสุดยอดคนแรกแข็งแกร่งมาก
ใช่
ครับ
ก็คิดดูสิถ้าเกิดว่าคนแรกมาขนาดนี้แล้วอะนึกออกใช่ไหมแล้วคนต่อๆไปอะยังไงต่อ
คือไม่ไงคือเองสร้างมาตรฐานไว้ซะสูงเลยเออไอ้
ใช่
เออ
นี่
คนหลังๆอ่าอ่าปสามอึ๊บ
อันนี้ให้ดูปสามนะปสามนะพี่เบิร์ดดูนะดูนะอึ๊บอึ๊บอ่าอ่าได้ละคนที่สองละ
อ่าผ่านลูกผ่าน
อ่า
มาอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
สบายเวียงเวียงเวียงตัวไหนเวียงตัวไหน
ขาจุ่มน้ำแล้วขาจุ่ม
อ่าได้ไหม ได้ไหม
เออเออ
น้ำแล้ว
ได้ไหมปุ๊บ
แกว่งที่แกว่งเอ้ยลุงบอกให้แกว่งไงแกว่งเออจับ
เออ ไปอึ๊บ อ่า
สบายสบาย
อันนี้คือท่าธรรมดา
อ่า
คนอื่นเขาก็ทำอย่างนี้
นี่
เออโอ้โหแต่คือ
เออนิดเดียวอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
เมื่อกี้ปหนึ่งนี่คือแบบสุดนะแต่
ถึงไหม
เออ
นี่พี่ปสามค่ะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห และนี่คนที่หนึ่ง
แม่
คนที่หนึ่งไป
ทำซะขนาดนี้
ใช่
เนี่ยดูดิเออ
สะเทือนคอเลยโอ้โหเอง
ค่ะ
ไม่พี่ว่านะเอาขามามาทำมาคล้องแบบเนี้ยมันยากกว่าเอามือมาอีกนะ
แต่จริงๆครูเขาบอกให้ใช้มือนะ
ครับ
เออ
แต่น้องรู้จักแบบพลิกแพลงไงอาจจะในเมื่อมือผมตัวเล็กอ่ะผมอาจจะแบบเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมผมก็เอาขาแบบเหยียดไปแบบเต็มที่แบบนี้นะ
เออ เออแต่ยังไงคุณครูก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ